วันนี้กินผัดไทยจ้า
<laughs>
ผัดไทยกุ้งสด
ใส่พริกนะ
ใส่เลยค่ะ
อ่า
เจ้าประจำเวลามาบริษัททัวร์ <laughs> อร่อย ผัดไทยกุ้งสด2ห่อ
ครึ่งกระทะ
ครึ่งกระทะเลย อร่อยซื้อไปฝากคนที่บ้าน <laughs> ผัดไทย
ราคาย่ำเยา
<laughs> ราคาถูกจ้า กล่องเท่าไหร่คะ
50จ้ะ
กล่องละ50 บาท ได้เยอะ กล่องหนึ่งกินอิ่ม
สองกล่องครึ่งกระทะ
<laughs> เจ้าประจำ
กุ้งมันอยู่กล่องไหนบ้าง
<laughs> มาจ้าพี่น้อง มาอุดหนุน
อืม
แม่ค้าอยู่ปั๊มน้ำมัน
คนอีสานด้วยกัน
พีทีไหมคะเนี่ย พีทีหรือบางจาก
ฮะ
ปั๊มน้ำมันบางจากเหรอ
บางจาก บางจากคิวรถ
ปั๊มน้ำมันบางจาก
407
อยู่คิวรถ
407
407 พัฒนาพัทยากลางนะคะ